อ่า ครับ การบวกทศนิยมแบบมีการทด นะครับ ซึ่งการทดนี้นะครับก็ เป็นการทดที่ใช้หลักการเดียวกับการบวกจำนวนนับเลยนะครับ อ่าแต่เดี๋ยวก่อนนะครับ คราวที่แล้วเราเรียนกันเรื่องการบวกทศนิยมแบบไม่มีการทดแล้วนะครับ มาทบทวนกันสักนิดหนึ่งนะครับ สามบวกสี่จุดศูนย์ศูนย์ห้า เท่ากับเท่าไหร่ ขั้นแรกทำอย่างไรครับ อ่า เขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกันนะครับ สาม ตรงกับสี่ เพราะว่าเป็นหลักหน่วยเหมือนกันนะครับ จุด ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ ทีนี้ทำอย่างไรครับ ก่อนจะบวกกัน ทำทศนิยมให้มีตำแหน่งเท่ากันก่อนนะครับ สามเนี่ยเป็นจำนวนนับ เราก็ใส่จุดครับ ใส่จุดให้ตรงกันด้วยนะ และเติมศูนย์ต่อท้ายสามตัว อ่า ตอนนี้นะครับมี ทศนิยมตำแหน่งเท่ากันแล้วนะครับ เป็นสามตำแหน่งเหมือนกันทั้งสองจำนวนเลย ทีนี้ก็ทำการบวกกันครับ ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นนะครับ บวกอย่างไร บวกในหลักส่วนพันนะครับ บวกในหลักส่วนพันก็คือหลักนี้นะครับ หรือก็คือ เริ่มบวกจากหลักที่อยู่ทางขวาสุดก่อนนะครับ ศูนย์บวกห้าได้เท่ากับห้า ต่อไปบวกในหลักส่วนสิบ เออ หลักส่วนร้อยขอไปครับ ศูนย์บวกศูนย์ได้เท่ากับศูนย์ แล้วก็บวกในหลักส่วนสิบ ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ จุดเจอจุดใส่จุด นะครับ สี่บวกสามได้เท่ากับเจ็ดอ่า ครับ เพราะฉะนั้นนะครับคำตอบที่ได้ก็คือ เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ มาที่ภาพต่อไปครับ ตอนนี้นะครับครูมีรูปให้นักเรียนสองรูปนะครับ รูปด้านบนนะครับ เราจะเขียนแทนทศนิยมด้วย ศูนย์จุดสามหก นะครับ นะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามีรูปหนึ่งรูปถูกแบ่งออกเป็นหนึ่งร้อยส่วนเท่าๆกัน แล้วก็มีส่วนที่ระบายสี สามสิบหก ส่วน ส่วนภาพด้านล่าง เราจะเขียนแทนทศนิยมด้วย ศูนย์จุดสี่แปด เพราะว่ารูปหนึ่งรูปเนี่ยถูกแบ่งออกเป็นหนึ่งร้อยส่วนเท่าๆกัน แล้วก็มีส่วนที่ระบายสี สี่สิบแปด ส่วนในหนึ่งร้อยส่วน ทั้งสองจำนวนเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ก็ถูกแบ่งออกเป็นหนึ่งร้อยส่วน เหมือนกันทั้งสองจำนวนนะครับ ศูนย์จุดสามหก เขียนอยู่ในรูปกระจายได้ว่าอย่างไรครับ ศูนย์จุดสาม บวก ศูนย์จุดศูนย์หก รูปกระจายก็คือรูปที่อยู่ในรูปการบวกนะครับ ของค่าของเลขโดดในแต่ละหลัก ในที่นี้ก็คือค่าของสามในหลักส่วนสิบ และก็ค่าของหกในหลักส่วนร้อยนะครับ ส่วน ศูนย์จุดสี่แปด เขียนอยู่ในรูปทศนิยม เอ่อ อยู่ในรูปกระจาย ได้ว่าอย่างไรครับ ได้ว่า ศูนย์จุดสี่ บวก ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ อ่า มองกลับไปที่ ศูนย์จุดสาม แสดงแทนด้วยภาพได้ว่าอย่างไรครับ อ่า แสดงแทนด้วยภาพเป็นรูปหนึ่งรูป ถูกแบ่งออกเป็นสิบส่วนเท่าๆกัน และก็มีส่วนที่ระบายสีเนี่ย สามส่วนนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หก แสดงแทนด้วยภาพเป็น รูปหนึ่งรูปถูกแบ่งออกเป็นหนึ่งร้อยส่วนเท่าๆกัน และก็มีส่วนที่ระบายสีหกส่วน เป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ต่อไปมองมาด้านล่างครับ ศูนย์จุดสี่ นะฮะ ศูนย์จุดสี่ แสดงแทนด้วยภาพเป็น รูปหนึ่งรูปถูกแบ่งออกเป็นสิบส่วนเท่าๆกัน แล้วก็มีส่วนที่ระบายสีเนี่ยสี่ส่วนนะครับ เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ศูนย์จุดศูนย์แปด แสดงแทนด้วยภาพเป็น รูปหนึ่งรูปครับ ถูกแบ่งออกเป็น หนึ่งร้อยส่วนเท่าๆกัน แล้วก็มีส่วนที่ระบายสีเนี่ยแปดส่วนนะครับ ต่อไปนะครับ ครูจะทำการนะครับ นำ หลักส่วนร้อยเนี่ยนะครับในหลักส่วนร้อยเนี่ยมารวมกันนะครับ ก็คือส่วนที่ครูระบายสีนะครับสีแดงตรงนี้นั่นเองนะครับ อ่า ดูดีๆนะครับ ส่วนที่ระบายสีหกส่วน รวมกับส่วนที่ระบายสีแปดส่วน จะได้กี่ส่วนครับ อ่าได้สิบสี่ส่วนในหนึ่งร้อยส่วนเท่าๆกัน นะ ต่อไปหลักส่วนสิบครับ ก็คือหลัก ก็คือหลักนะครับที่ถูกแบ่งออกเป็นสิบช่องเท่าๆกันนะครับ ส่วนที่ระบายสีเนี่ยสามส่วน รวมกับส่วนที่ระบายสีสี่ส่วน ได้ส่วนที่ระบายสีออกมาเป็นกี่ส่วนครับ เจ็ดส่วนอ่า เจ็ดส่วนในสิบส่วนเท่าๆกัน ทีนี้นะครับจับตานะครับจับตาดูให้ดีนะครับ จับตาดูที่ครูวงสีแดงไปให้ดีนะครับครูจะทำการนะครับ จะทำการอะไรสักอย่างลองดูนะ นักเรียนจะเห็นว่ามันจะมีอยู่หลักหนึ่งนะครับที่ถูกระบายเต็มสิบช่องเลยนะครับ ครูจะทำการเปลี่ยนครับเปลี่ยนสิบช่องนั้น ให้กลายเป็นหนึ่งช่องใหญ่แบบนี้นะครับ เปลี่ยนให้กลายเป็นหนึ่งช่องใหญ่แบบนี้นะครับ หนึ่งช่องใหญ่นี้นะครับมันมีลักษณะคล้ายกับอะไรเอ่ย คล้ายกับ ช่องของหลักส่วนสิบ หรือช่องของหนึ่งรูปที่ถูกแบ่งออกเป็นสิบส่วนเท่าๆกัน คล้ายกับหนึ่งช่องนั้นเลยนะครับ ครูทำการย้ายครับ ค่อยๆย้ายอ่า ย้ายมาใส่ในช่องทางด้านซ้ายแล้วนะครับ ปรากฏว่า ในหลักส่วนร้อยทางด้านขวาเหลือส่วนที่ระบายสีกี่ส่วนครับ เหลือส่วนที่ระบายสีสี่ส่วนในหนึ่งร้อยส่วน ซึ่งเขียนเป็นทศนิยมได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะ ส่วนภาพ ถัดไปทางซ้าย นะครับ กลายเป็นกี่ส่วนครับกลายเป็นแปดส่วนใน สิบส่วนเท่าๆกัน เขียนเป็นทศนิยมได้เป็น ศูนย์จุดแปด นะฮะ อ่า ซึ่ง ศูนย์จุดแปด บวก ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ เขียนอยู่ในรูปทศนิยมได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดแปดสี่ นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น ศูนย์จุดสามหก บวก ศูนย์จุดสี่แปด จึงมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับ อ่า ซึ่งตะกี้นะครับ การที่ครูนะครับ เปลี่ยน สิบ ช่องนั้นนะครับ ให้กลายเป็น หนึ่ง ช่องใหญ่ และทำการย้ายมาอีกหลักหนึ่งนะครับ มันก็คือการทดนั่นเองนะครับ มันก็คือการทดที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับ อ่า ไปดูนะครับ การบวกทศนิยมแบบมีการทด โดยไม่ต้องใช้ภาพกันบ้างครับ โจทย์เดิมเลย ศูนย์จุดสามหก บวก ศูนย์จุดสี่แปด นะฮะ ขั้นแรกทำอย่างไรครับ ทำเหมือนกันการบวกของทศนิยมแบบไม่มีการทดเลย ก็คือเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกันนะครับ ศูนย์จุดสามหก บวก ศูนย์จุดสี่แปด อ่า ศูนย์ในหลักหน่วยตรงกับศูนย์ในหลักหน่วยนะครับ สามในหลักส่วนสิบตรงกับสี่ในหลักส่วนสิบ หกในหลักส่วนร้อยตรงกับแปดในหลักส่วนร้อย และจุดทศนิยมเนี่ยนะครับต้องตรงกันด้วยนะครับ ทีนี้ทำการบวกกันครับ เริ่มจากหลักส่วนร้อย หรือหลักที่อยู่ทางขวาสุดก่อน แปดบวกกับหกนะครับ หรือหกบวกกับแปดเนี่ย ได้เท่าไหร่ครับ สิบสี่ ถูกไหม ครูจะนำสี่นี้นะครับ วางในหลักส่วนร้อยนะครับ แล้วก็นำหนึ่งเนี่ย ทดเข้าไปในหลักส่วนสิบแบบนี้ครับ หรือทดไปในหลักถัดไปทางซ้ายนะครับ เริ่มบวกจากหลักทางขวา แล้วนำตัวที่ทดเนี่ยไปไว้ที่ด้านบนของหลักทางซ้ายมือนะครับ ทีนี้ทำการบวกกันครับ สามบวกสี่ได้เท่ากับเจ็ดและบวกอีกหนึ่งเป็นแปดในหลักอะไร หลักส่วนสิบต่อไปเจอจุดใส่จุด ศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นนะครับ ศูนย์จุดสามหก บวก ศูนย์จุดสี่แปด ได้เท่ากับ ศูนย์จุดแปดสี่ นั่นเองนะฮะ อ่า โจทย์ข้อต่อไปครับ สี่จุดเก้า บวก หนึ่งจุดห้า ได้เท่ากับเท่าไหร่ ขั้นแรกครับ เขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกันนะฮะ อืม สี่กับหนึ่งอยู่ในหลักหน่วย เก้ากับห้าอยู่ในหลักส่วนสิบ และจุดทศนิยมก็ต้องตรงกันด้วยนะครับ อ่า เริ่มบวกจากหลักไหนก่อนครับ หลักส่วนสิบ หรือหลักที่อยู่ทางขวามือ ขวาสุดนะครับ เก้าบวกห้าได้ เก้าบวกห้าได้ สิบสี่ อ่า นำสี่วางในหลักส่วนสิบ เจอจุดใส่จุด แล้วก็นำหนึ่งเนี่ยไปทดในหลักถัดไปทางซ้าย ซึ่งก็คือหลักหน่วยนะครับ อยู่หน้าทศนิยม ตำแหน่งแรกก็คือหลักหน่วยนะครับ ทีนี้ทำการรวมกันครับ ในหลักหน่วย สี่บวกหนึ่งได้ห้า รวมตัวที่ทดเป็น หก ได้ หกจุดสี่ เป็นคำตอบครับ อ่า ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ นะ ข้อต่อไปครับ สามสิบสามจุดห้าสี่สอง บวก สิบสองจุดหกหก ได้เท่ากับเท่าไหร่ ขั้นตอนแรกครับ เขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกันนะครับ อ่า จุดทศนิยมก็ต้องตรงกันด้วยนะครับ บวกกัน บวกกันได้หรือยังครับ อย่าพึ่งก่อน จะเห็นว่าจำนวนด้านบนเนี่ยเป็นทศนิยมสามตำแหน่ง ส่วนจำนวนด้านล่างเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ทำให้เป็นสามตำแหน่งก่อนครับ หรือทำให้ทศนิยมมีตำแหน่งเท่ากัน ด้วยการเติมศูนย์ต่อท้ายนะครับ อย่าลืมนะ อ่า ทีนี้ทำการบวกกันได้แล้วครับ เริ่มบวกจากหลักที่อยู่ทางขวาสุดก่อน ซึ่งก็คือหลักส่วนพันนะครับ สองบวกศูนย์ได้ สอง สี่บวกหก สี่บวกหกได้เท่ากับสิบ นำศูนย์ใส่ในหลักส่วนร้อย แล้วก็นำหนึ่งเนี่ยไปทดในหลักส่วนสิบ หรือทดในหลักถัดไปทางซ้ายนะครับ อ่า ต่อไปห้าบวกหกได้สิบเอ็ดรวมกับที่ทดหนึ่งเป็นสิบสอง ใส่สองในหลักส่วนสิบ แล้วก็ไปทดหนึ่ง ในหลักถัดไปทางซ้ายก็คือหลักหน่วยนั่นเองนะครับ ต่อไปเจอจุดใส่จุด บวกกันในหลักหน่วยครับสามบวกสองได้ห้ารวมที่ทดหนึ่งเป็นหก แล้วก็บวกกันในหลักสิบ สามบวกสี่ได้ สี่ นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ สี่สิบหกจุดสองศูนย์สอง นะครับ ข้อต่อไปครับ นะครับ หกสิบห้าจุดเจ็ดบวก หกจุดสี่สามเก้า เริ่มจาก เขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกันครับ หกจุด สี่สามเก้า นะครับ อ่า อย่าลืมนะครับอย่าลืม จุดทศนิยมก็ต้องตรงกันด้วยนะครับ บวกกันได้หรือยังอย่าพึ่งก่อนครับทำทศนิยมให้มีตำแหน่งเท่ากันก็คือเติมศูนย์ต่อท้ายไป กลายเป็นทศนิยมสามตำแหน่งทั้งสองจำนวน นะครับ ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น บวกจากหลักไหนก่อนครับ หลักที่อยู่ทางขวามือสุดก่อนก็คือหลักส่วนพัน เก้าบวกศูนย์ได้เก้า สามบวกศูนย์ได้สาม เจ็ดบวกสี่ ได้สิบเอ็ด ใส่หนึ่งในหลักส่วนสิบ และนำหนึ่งอีกตัวเนี่ย หนึ่งสิบเนี่ย ไปทดในหลักถัดไปทางซ้าย หรือหลักหน่วย จากนั้นเจอจุดใส่จุด หกบวกห้าได้เท่ากับ สิบเอ็ดรวมที่ทดหนึ่งได้เป็นสิบสอง ใส่สองแล้วก็ทดหนึ่งในหลักถัดไปทางซ้ายหรือหลักสิบ อ่าหกรวมกับที่ทดหนึ่งได้เป็น เจ็ด เพราะฉะนั้นเราก็จะได้มาเป็น เจ็ดสิบสองจุดหนึ่งสามเก้า ครับ ข้อต่อไปเลยครับ เจ็ดสิบจุดห้าสี่บวก ห้าสิบสามจุดเจ็ดแปดศูนย์ ได้เท่ากับเท่าไหร่ขั้นแรกครับ เขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกันนะครับ สังเกตได้จาก จุดทศนิยมก็ต้องตรงกันด้วยนะครับ ก่อนจะบวกทำให้ทศนิยมมันมีตำแหน่งเท่ากันก่อนด้วยการเติม ศูนย์ต่อท้าย นะฮะ เริ่มบวกจากหลัก ที่อยู่ทางขวาสุดก่อนก็คือหลักส่วนพัน ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ต่อไปสี่บวกแปด ได้ สิบสองใส่สอง ในหลักส่วนร้อยแล้วก็ใส่หนึ่ง ทดเข้าไป ที่หลักถัดไปทางซ้ายหรือหลัก ส่วนสิบ เจ็ดบวกห้าได้ สิบสองทดอีกหนึ่งได้เป็นสิบสาม ใส่สามในหลักส่วนสิบแล้วก็ทดหนึ่งในหลักถัดไปทางซ้ายหรือหลักหน่วย เจอจุดใส่จุดครับ สามบวกศูนย์ได้สามรวมกับที่ทดหนึ่งได้สี่ ต่อไปเจ็ดบวกห้า เจ็ดบวกห้าได้ สิบสองอ่า ใส่สอง ในหลักสิบเอ๊ แล้วหนึ่งนี้ล่ะ ทำอย่างไร ก็อย่าลืมครับว่าหลัก ที่อยู่ หน้าหลักสิบก็คือหลักร้อยเราก็ใส่ไปเลยครับ ใส่หนึ่งในหลักร้อยตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคำตอบที่ได้ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดสามสองศูนย์ นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ มาสรุปการบวกทศนิยมอีกครั้งหนึ่งครับ ขั้นตอนแรกต้องตั้งเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน โดยที่จุดทศนิยมเนี่ยต้องตรงกันด้วยนะครับขั้นที่สองทำทศนิยมให้มีตำแหน่งเท่ากันโดยการเติมศูนย์ต่อท้าย ขั้นที่สามนำจำนวนในหลักเดียวกันมาบวกกัน เริ่มจากหลักอะไรก่อนครับหลักที่อยู่ทางขวาสุดก่อน และถ้าผลบวกมันเกิดครบสิบหรือมากกว่าสิบก็ให้ทดในหลักถัดไปทางด้านซ้ายมือ นะครับ การบวกทศนิยมแบบมีการทดก็มีเพียงเท่านี้ครับ อ่า ก็สวัสดีครับนักเรียน